If all of the kings had their queens on the throne, we would pop champagne and raise a toast.
ถามกันมาเยอะมากเลยนะครับว่าพี่แอลมีเคล็ดลับอะไรในการบำรุงผิวก่อนแต่งหน้าเจ้าสาวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ อันดับแรกใช้แปรงปัดคิ้ว ปัดขนคิ้วให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นพี่แอลก็จะใช้ เอส เค ทู Facial Treatment Essence เทลงบนฝ่ามือในปริมาณที่พอดี แล้วค่อยๆกดให้ทั่วใบหน้า ตามด้วย Yves Saint Laurent Pure Shot Lotion Essence ฟื้นฟูและบำรุงผิวให้เนียนนุ่มจนใครๆก็อยากจะสัมผัส หลังจากนั้นพี่แอลก็จะเพิ่มความสว่างใสและอำพรางจุดบกพร่องของผิวด้วย Yves Saint Laurent Blur Primer แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ Sisah Perfect Skin Foundation และ Sisah Glass Skin Makeup Base ใช้สองตัวผสมกันอย่างละครึ่ง บีบลงบนฝ่ามือ หรือผสมบนถาดรองพื้นก็ได้ วอร์มให้เนื้อครีมมันเข้ากัน แล้วค่อยๆเกลี่ยให้ทั่วใบหน้า สุดท้ายเนรมิตผิวของคุณให้ฉ่ำ glow และให้เมคอัพของคุณติดทนนานอย่างที่สุด ด้วย Yves Saint Top Secret Makeup Setting Spray
If all of the kings had their queens on the throne, we would pop champagne and raise a toast to
ใครชอบคลิปนี้ขอกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยนะ